สวัสดีค่ะโน่นนเน่วันนี้กินสุกี้ทำเองนะคะ เด็กๆอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
เด็กๆรู้ไหมทำไมเราถึงได้กินของอร่อย
ครูครับเพราะว่าผมทำความดี
ใช่เพราะเด็กๆทำความดีตั้งใจเรียนหนังสือ และเวลาเล่นเวลาคุณตาคุณยายบอกอะไรก็เข้าใจง่ายใช่ไหมคะ ไม่มีนิสัยดื้อเนาะ
สูงจัง หน่อยสูงจัง
โอ้สูงมากเลยโตนนท์
แล้วนี่จะกินได้ไหมเนี่ย
จ้ะโตนนท์ชอบกินอะไรที่สุดในสุกี้คะ
มันก็คือไส้กรอก
ปุเน่ชอบกินอะไรที่สุดในสุกี้คะ
ชอบกินหมู
พี่โน่ชอบกินอะไรที่สุดคะ
ไก่
โอเค
และหมู
โอเค แล้ววันนี้ทุกคนมีหน้าที่อะไรบ้างคะ พี่โน่ทำอะไรเมื่อกี้
หน้าที่กิน เอาน้ำให้แล้วก็
เอาน้ำ
ตักพวกหมูให้
โอเค พี่นนท์มีหน้าที่อะไรคะเมื่อกี้
หน้าที่
วางช้อนใช่ไหมปุเน่มีหน้าที่อะไรคะเมื่อกี้
หน้าที่ตักช้อน
ปุเน่ใส่ผักนี่คะใช่ไหมปุเน่เด็ดผักใส่เยอะเลย เนี่ยเขาเรียกว่าการช่วยเหลือการมีความสามัคคีนะคะ
เน่า
และถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนนะ โตขึ้นมีงานทำนะ ก็จะต้อง
ใจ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 
โตขึ้นมีงานทำ
ใจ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 
ก็อย่าลืมทำสุกี้ให้คุณยายกินด้วยนะคะ สัญญาไหมคะ สัญญาไหมคะโตนนท์
สัญญาครับ
พี่โนสัญญาปุเน่สัญญาไหมคะ
สัญญาค่ะ
โตนนท์สัญญาไหมคะ โตนนท์สัญญาไหมคะ
สัญญา
ว้าวป้าหนุ่ยจะต้องได้กินสุกี้ฝีมือเด็กๆแน่นอน ดีใจจัง bye bye ก่อนได้ไหมคะ bye bye